สวัสดีครับทุกท่านผมจากร้าน TSS TAC Gear ครับวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับตัวเวสหรือเสื้อ ตัวนี้นะครับเสื้อเวสเนี่ยของรุ่นใหม่ล่าสุดของ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับตัวเนี้ยนะครับชื่อว่ารุ่น QR Plate Carrier นะครับซึ่งเคยทำวิดีโอคลิปมาไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้มันมีฟังก์ชันเพิ่มเติมของตัว QR Plate Carrier ตัวนี้นะครับมันมีเพิ่มเติมตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับ แนะนำตัวรุ่นนี้ก่อนคือชื่อว่า QR Plate Carrier เนี่ยก็คือ Quick Release นะครับ ทำไมถึงชื่อ คิว อาร์ เพราะว่ามันมีตรงช่วงนี้นะครับสามารถปลดนะครับปลดตัว เวสเนี่ยนะครับหรือเปลือกเสื้อเกราะนะครับได้อย่างเร็วและคล่องตัวนะครับโดยที่เป็นรุ่นเก่ารุ่นนี้นะครับรุ่น TacTec Plate Carrier เนี่ยซึ่งเป็นรุ่นนิยมอยู่แล้วนะครับ เวลาถอดตัวตัวเวสนะครับจะต้องอ่า เปิดแผนด้านหน้าออกมาซึ่งเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ นะฮะมันจะมีเสียงแควกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่จะค่อนข้างถอดยากนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับชื่อว่า QR Plate Carrier Quick Release นั่นเอง ระบบ Quick Release นะครับจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ กดแล้วก็เลื่อนนะครับกดแล้วก็เลื่อนก็สามารถถอด ได้อย่างง่ายดายนะครับเนี่ยผมจะสาธิตให้ดูนะครับก็แค่ถอดแล้วก็เลื่อนแค่นี้นะครับ ก็ออกมาแล้วส่วนเรื่องขนาดนะครับซึ่งถามเข้ามาเยอะมากซึ่งเจ้าต้นทุนเก่าเนี่ยนะครับ TacTec Plate Carrier เนี่ยจะเป็น free size สามารถปรับได้เองนะครับในตัวของเขาเนี่ยนะครับแล้วแต่ผู้สวมใส่นะครับก็คือเป็นระบบสลิงนะครับปรับด้านหลังด้านหลังของตัวเวสนะครับแต่ตัวนี้นะครับมีไซส์นะครับไม่ใช่ free size แบบนี้มีไซส์เป็นไซส์ L เอ็กซ์ แอล มันจะเป็น L slash เอ็กซ์ แอล แล้วก็ S slash M นะครับอ่ะมันก็จะบอกตรงนี้นะครับ บอกข้างหน้านี้เลยว่าตัวนี้รุ่นนี้คือไซส์ L slash เอ็กซ์ แอล นะครับซึ่งเคยบอกไปคลิปเก่าแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวผู้สวมใส่นะครับเรื่องของอ่าตัวตัวเวสตัวนี้นะครับไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่าแผ่นเกราะกันกระสุนของที่ท่านใส่เนี่ยมันเป็นขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าขนาดตัวของแผ่นเองนะครับจนรวมถึงเลเวลนะครับการป้องกันนะครับตัวนี้มันออกแบบให้ครอบคลุมหมดนะครับสำหรับ แอล เอ็กซ์ แอล นะครับใส่ได้ตั้งแต่เลเวล สาม เอ นะครับเลเวล สาม เอ จนถึงนู่นนะครับสี่นะครับเลเวลสี่ซึ่งหนาใหญ่มากนะครับ ความกว้างความอะไรเนี่ยนะครับเขารองรับหมดแล้ว แต่ปัญหานะครับซึ่งทางบริษัท ห้าจุดหนึ่ง Tactical เนี่ยได้ทราบดีนะครับว่าพอมันออกมาเป็นไซส์ แอล แอล แล้ว cummerbund ด้านข้างครับ ด้านนี้มันก็ต้องใหญ่ตามก็คือยาวนั่นเองนะครับ ยาวนั่นเอง เพราะว่าให้ match กับสรีระของแผ่นเกราะนะครับ แต่คราวนี้นะครับ ด้วยสรีระของคนไทยเราครับ ซึ่งเราเป็นคนเอเชียนะครับ เราเป็นคนเอเชียเนี่ย ถึงเราจะใส่แผ่นใหญ่ แผ่นหนาแผ่นใหญ่ใส่ลงไปเป็นคู่ขึ้นไปอย่างนี้ แต่ด้านข้างครับก็ยังมันใหญ่เกินไปนะครับ ใส่แล้วมันจะหลวมนะครับ ใส่แล้วมันไม่กระชับนะครับ ซึ่งทางบริษัท ห้าจุดหนึ่ง Tactical เขาก็ทราบดีถึงปัญหานี้นะครับ แล้วก็ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงโดยที่ว่า สำหรับท่านที่ใส่เป็นไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล ซึ่งเป็นแผ่นเกราะเลเวลสามบวกเป็นต้นไปเนี่ยแผ่นใหญ่เนี่ยก็สามารถซื้อแยกได้นะครับ แยกตัวเขาเรียกว่าเป็น base ตัวนี้นะครับ แยก base ตัวนี้โดยที่ไม่เอา cummerbund แยกซื้อแยกได้นะครับ แล้วนะครับ ไปซื้อ cummerbund มา เป็น extra แบบนี้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือ cummerbund ไซส์ M ซึ่งเหมาะกับสรีระร่างกายของ ของคนเอเชียเรา อย่างเช่นคนไทยเรานั่นเองนะครับ ก็มีเป็นขายแยกจำหน่ายแยกอย่างนี้แล้วนะครับ ก็มีไอแผ่นตัวเนี้ยมันก็มีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็ตามขนาดของเรานะครับ ขนาดของอ่าลำตัวเรานะครับ ซึ่งมีวัดมีมีมีบอกอยู่นะครับ ตามตามสเปคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสเปคเนี่ยผมก็จะมาแจ้งตอนอ่าข้างหลังหลังวิดีโอนี้นะครับ ก็จะแจ้งว่าเฮ้ยความยาวของ cummerbund เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ เราจะได้คำนวณได้ถูกว่า เอ๊ะเนี่ยอย่างเช่นเราใส่ ตัว base ตัวนี้นะครับเป็น แอล เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็น แอล เอ็กซ์ แอล ซึ่งเราใส่แผ่นใหญ่ แต่บางคนเนี่ยอยากให้มันครอบคลุมเลย ตั้งแต่ไซส์ คือแบบใส่ใส่ใส่แผ่นตั้งแต่ สาม เอ ยันแบบ สี่ เลยอยากแบบได้ตัวเดียวอะ่ะแล้วแล้วมันครอบคลุมหมดก็ก็ได้นะครับ ก็ซื้อเป็น base ตัวนี้นะครับ แอล เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็ เราก็ไปซื้อตัวนี้แยก อย่างเช่น ถ้าไซส์ผมขนาดเนี้ย ผมก็จะเป็นไซส์ M นะครับไซส์ M เนี่ยมันก็จะเขียนไว้เป็นไซส์ M นะครับ มีขายแยกนะครับ วิธีวิธีการประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ สมมติบางท่านเนี่ยซื้อตัวนี้มาแล้ว มีตัวนี้มาอยู่แล้วนะครับ นะฮะซื้อมาแล้วแล้วมันเป็นไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล แล้วคราวนี้ถ้ารู้สึกว่ามันหลวมนะครับ ตัวเนี้ยมันหลวม เฮ้ยไม่ไหวมันหลวมมากเลยอ่ะ มัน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 ไม่คล่องตัวนะครับ ไม่กระชับก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ Extra เพิ่มเติมได้ตัวนี้นะครับ ราคาเดี๋ยวผมแจ้งไปอีกทีนะครับ ซื้อ Extra เพิ่มเติมได้แล้วก็มาเปลี่ยนได้เลย เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการเปลี่ยนให้ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยน เปลี่ยนง่ายครับ เปลี่ยนไม่ได้ยากมากครับ อย่างแรกก็คือแน่นอนครับ ต้องถอดตัว Quick Release นี้ออกนะครับ เราก็แค่กดแล้วก็เลื่อนนะครับ กดแล้วก็เลื่อนก็ออกแล้ว เนี่ยครับ กดง่ายๆเลื่อนๆก็ออกมาแล้วนะครับ สองด้านนะครับ อ่ะ ออกมาแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมีเป็นตัว base แบบนี้ แต่ยังไม่หมดครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังของเขามันก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ ก็แค่เปิดตัวตีนตุ๊กแกออกนะครับ ปื๊ด ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาครับ เอามันออกไปครับ เท่านี้เองครับ อันนี้คือตัวของไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล ซึ่งค่อนข้างจะแบบว่าโหยาวใหญ่เห็นไหมครับ มันยาวใหญ่ อืม มันยาวใหญ่มากเลย เราก็เอานี้ไปเก็บครับ ซึ่งเราไม่ใช้หรือจะไปยังไงต่อก็ได้ไปเก็บเป็น spare ไว้ก็ได้นะครับ เก็บไว้ เราก็จะเหลือเป็นตัว vest แบบนี้เขาเรียกว่า base นะครับ base นะครับ base ซึ่งไม่มี cummerbund เนาะอ่า แล้วเราก็เอาตัวที่เราซื้อแยกมาเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นไซส์ที่ผมแจ้งไปเนี่ย เป็นไซส์ M นะครับ เป็นไซส์ M ตัวเนี้ยนะครับ ก็แกะครับ นี่ยังไม่แกะเลยนะครับ แกะเลยครับ แกะมันออกมาครับ ครับ เปิดมันออกมาครับ ฮะ มันก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบ cummerbund แบบนี้ ซึ่งสั้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับ สั้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ มันก็น่าจะต้องนะครับ match นะครับ อ่ะ ผมก็ต้องแกะป้ายก่อนนะครับ มันก็ต้อง match กับตัวของสรีระของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือตัวแยกออกมา มันจะเป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นไซส์ M นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ประกอบไม่ยากเหมือนกันครับ เหมือนกับถอดเมื่อกี้ครับ เรามาดูด้านหลังก่อนนะครับ นะครับ ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ เราก็แค่เปิดครับ เปิดด้านหลังออกครับ เปิดแบบนี้ครับ ง่ายๆครับ เปิดแค่นี้เองครับ เปิดออกมาออกมาอย่างนี้ครับ แล้วนะครับ เอาด้านด้านอันนึงก่อนนะครับ คือด้านหลังของเขาเนี่ย ตรงเนี้ยของตัวเบสเนี่ยมันจะเป็นตีนตุ๊กแกตัวเมียนะครับ แล้วก็เป็นเวลโครตัวเมียถึงตีนตุ๊กแกเนี่ยแหละ ตรงนี้เป็นตัวผู้นะครับ ก็แค่แปะลงไปครับ แบบนี้ครับนะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกอีกอีกฝั่งหนึ่งก็แปะลงไปเช่นกันนะครับ แบบนี้ครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ เนียนครับ นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ด้านหน้าครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็แค่ว่านะครับ เสียบมันลงไปครับ อย่างนี้ครับ ก็ล็อกแล้วเห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ง่ายมากครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้เป็น เห็นไหมฮะ Cummerbund ไซส์ M แต่ แต่ตัว base ยังเป็น แอล เอ็กซ์ แอล ซึ่งใส่แผ่นเกราะกันกระสุนได้ทุกรูปแบบทุกขนาด ตั้งแต่ สาม เอ สาม เอ อ่อน สาม เอ แข็ง สาม บวกแข็ง สี่ แข็งได้หมดครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการสวมใส่ดู ซึ่งผมเองผมจะใส่ดูให้ดูเลยนะครับ ผมก็แค่ถอดแค่นี้ออกมานะครับ ผมจะถอดแค่ชิ้นเดียวนะครับ เพราะว่าข้างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอดเยอะ ผมก็แค่ใส่ เห็นไหมครับ อันนี้ผมยังไม่ใส่แผ่นเนาะ อ่า ผมก็จะดูก่อนว่าขนาดมันโอเคไหม อ่า ดีขึ้นเห็นไหมครับ ดีขึ้น อ่ะ ดูด้านข้างผมทีครับ นะฮะ แต่ก็ยังหลวมอยู่หน่อยนึงนะครับ ผมอาจจะปรับด้านหลังให้มันดีขึ้น อ่ะ เรามาดูกันปรับด้านหลังยังไง อ่ะ เปิด เห็นไหมครับ มันถอดง่าย มันถอดง่าย มันถอดได้แล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับ ผมก็แค่ปรับใหม่นะครับ ปรับด้านหลังนี้ เหมือนเดิมครับ เปิดมันออกมา ปรับให้กระชับเข้ามากขึ้นก็นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เอามันมันมันเขาเรียกว่า พอดีพอดีกันนะครับ อ่าถอดออกมาทั้งคู่ก่อนนะครับ ว่าประมาณนี้นะครับ ผมจะประมาณไว้ก่อนนะครับ เข้าไปหน่อย ประมาณนี้นะครับ อ่ะปิดเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิม อ่ะปิดแล้วนะครับ อ่ะใส่ใหม่ครับ ครับสวมใส่ง่าย เพราะว่ามันเป็น คิว อาร์ เห็นไหมครับ อ่า อ่าคราวนี้พอดีแล้ว ผมว่ามันพอดีนะครับ พอดีแล้วเห็นไหมครับ มันพอดีแล้ว แต่มันยังเหลือช่องอีกหน่อย ก็คือเพราะว่าอะไร ผมไม่ใส่แผ่นนะครับ เพราะถ้าใส่แผ่นมันจะตรงออกมาอีกประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ พอมันอีกนิ้วหนึ่งมันจะพอดีพอดีเลย เพราะตอนนี้มันไม่ได้ใส่แผ่นอะไรนะครับ มันเลยดูหลวมอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ดีกว่า ดีกว่าผมไปใส่ cummerbund แอล เอ็กซ์ แอล ซึ่งหลวมหลวมไปเลย หลวมหลวมควากแล้วก็ปรับแทบจะไม่ได้นะครับอ่ะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือนะครับอ่า QR Plate Carrier ของทาง ห้าจุดหนึ่ง Tactical ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งผมเคยทำรีวิวไว้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมา สาธิตให้ดูเรื่องการเปลี่ยน cummerbund ด้านข้างนะครับ ซึ่งแก้ปัญหาเรื่องของ ใหญ่เกินไป cummerbund ใหญ่เกินไปมันก็จะโคลงเคงโคลงเคงโคลงเคงนะครับ มันมันไม่โอเคนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งพอดีแล้ว นะอยู่ที่ไหปลาร้าเห็นไหมครับตำแหน่งพอดี ก็ perfect พอดีครับ ตามนี้นะครับก็ พวกรุ่นพวกนี้ยังไงก็สามารถสั่งมาทางร้านได้ หรือท่านจะสั่งมาเป็น base ก็คือตัวตัวตัว vest อย่างเดียว แล้วก็ สั่ง cummerbund แยกแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือท่านจะสั่งเป็นแบบทั้งชุดเลยนะครับ แต่ถ้าตอนนี้ซึ่งปัญหาอยู่เนี่ย นะครับ ตัวไซส์ของ S M เนี่ยมันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ L X L ซะเยอะ แต่ผมกลับแนะนำให้ท่านซื้อเป็น L X L ไปเลย เพื่อว่าวันหนึ่งท่านสามารถเปลี่ยนแผ่นเกราะได้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าท่านจะใส่แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ มันครอบคลุมหมดนะครับ ถ้าท่านใส่ไซส์ S M เนี่ย ตรงเนี้ย ท่านก็จะใส่ได้แผ่นเล็กอย่างเดียว ท่านจะใส่แผ่นใหญ่ไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็ขอจบรีวิวเป็นเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ